ดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชมทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะคือกำลังใจของน้องนางนะคะแล้วน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยสนับสนุนช่องน้องนางด้วยดีเสมอมาให้ค่าขนมนมเนยน้องนางแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะน้องนางยินดีให้คำปรึกษาค่ะวันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่องเพราะคุณเป็นคนไม่เหมือนใครนี่เองนะคะถึงทำให้ทุกคนเนี่ย เขาอยู่ใกล้หรือว่า ทุกคนเนี่ยเขารุมรักคุณนะคะมาดูนะคะว่า ความที่คุณเนี่ยเป็นคนไม่เหมือนใครเนี่ยคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ทุกคนเนี่ยพอเขาได้มารู้จักหรือว่ามาใกล้ชิดคุณเนี่ยเขาถึงรุมรักคุณนะคะมาดูค่ะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ไกด์นำทางนะคะฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ มาดูค่ะก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูพลังงานนะคะจากหมายเลขกันก่อนว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรกันบ้าง จะมีชาววันอะไรแล้วก็จะตรงกับเพื่อนท่านใดบ้างไม่ตรงเพื่อนท่านใดบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ว่าก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณ นะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังต่อได้หรือว่าเลื่อนผ่านก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ ได้มาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวค่ะ หล่นนะคะหล่น หล่นสองหมายเลขค่ะ ได้มาเยอะเลยนะคะ น้องนางชอบนะคะได้หมายเลขเยอะๆจะได้มีคำพูดเยอะๆ <laughs> คุณนะคะได้หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสี่ นะคะ คุณได้ห้าหนึ่งสองสี่ห้าสี่สามสี่ ไม่ใช่ใบหวยนะคะคุณเป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธ นะคะ แล้วก็วันอังคารนะคะ ตัวคุณนะคะ มีความเป็นพ่อเป็นแม่ในตัวมีความเป็นผู้นำนะคะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเป็นคนจิตใจดีโอบอ้อมอารีเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยมีพลังความอบอุ่นมีพลังความปกป้องในตัวนะคะ ใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้ใครเห็นใครก็อยากจะพูดจะคุยด้วยมีปัญหาเนี่ยทุกคนมีปัญหาเนี่ยเขาจะเข้ามาปรึกษาคุณนะคะทุกคนเข้ามาเนี่ยจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ เขาเนี่ยจะได้คำตอบดีๆหรือว่าเขาจะเขาจะมีทางออกนะคะคนที่เขามีปัญหามากๆแบบหาทางออกไม่ได้เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจะเจอทางออกเลยนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยจะให้คำตอบหรือว่าหาทางออกให้กับเขาได้เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอดทนนะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็ยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่น ตัวคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ สุดยอดมากนะคะเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีหัวดีหัวไว แล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์ด้วย คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณไปไหนไปไปไหนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ และตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบพูดปดชู้ชอบพูดโกหกแล้วก็ไม่เขาเรียกว่า ตัวคุณเนี่ยจะไม่รับปากใครง่ายๆ นะคะ ถ้าสิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำไม่ได้คุณจะไม่รับปาก แต่ถ้าถ้าคุณได้รับปากแล้วคุณก็จะทำให้ได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆแล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยไม่ผิดหวัง คุณสามารถนะคะเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้ด้วย คุณน่ะชอบ คุณไม่ชอบ คนพูดโกหกแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะคุณก็ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบเขา นะคะ ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ support คนอื่นเป็นคนที่รักเขาเรียกว่ารักครอบครัวมากๆเลยนะคะ ชอบช่วยเหลือเสียสละแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนนะคะ ตัวคุณ คนที่ไม่ลืมบุญคุณคนเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่า ท่านใดหรือว่าคนไหนแม้กระทั่งสัตว์ ที่มีบุญคุณกับคุณคุณจะจำไปจนตายเลยมีโอกาสคุณก็จะตอบแทนบุญคุณเขาและคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณเป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนก็จะเป็นคำนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงด่าหลงแช่งใครเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นจะเข้าตัวคุณนะคะให้คุณพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ตัวคุณน่ะเปรียบเสมือนมีสาริกาลิ้นทองในตัวนะคะมีมาเขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยมนะคะในตัว เป็นคนที่ พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองพูดแล้วได้เงินนะคะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวแก่กับ อาชีพที่เกี่ยวแก่กับคำพูดไม่ว่าจะเป็นนักร้องนะคะนักร้อง นักแสดง นักข่าว อย่างนี้ก็ได้ค่ะ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ พ่อหมอแม่หมออย่างนี้ได้ เป็นครูบาอาจารย์ พ่อค้าแม่ขาย เป็นเซลล์ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นเซลล์ เป็นนายหน้า ค้าขายที่ดอกที่ดินอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ เนี่ย และตัวคุณเนี่ยนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะลงทุนหรือว่าทำกิจการอาชีพนะคะ เป็นของตัวเอง คุณต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะ คุณอย่าไปหลงเชื่อใครเด็ดขาด ให้คุณนะคะ เชื่อเซนส์ของตัวเอง ให้คุณนะคะ ไปดูให้ดีๆก่อนนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครให้คุณทำสัญญานะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ดูคนออกอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะยอมให้เขาหลอกหรือเปล่า อย่างนี้นี่นะคะ คุณรู้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณก็ได้นะคะ ที่น้องนางว่าคุณจะยอมให้เขาหลอกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนที่จะมาชวนคุณทำธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็เป็นคนที่สนิทคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณอย่างง่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่สนิท คนที่สนิทหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าเครือญาตินี่แหละค่ะ ต้องทำสัญญานะคะ เขาจ้องที่จะเอาเปรียบคุณอยู่แล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตา ง่ายๆสบายๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีเขาเรียกว่าจิตใจดีโอบอ้อมอารีมีความเมตตา เขาจะใช้ เขาจะใช้เรียกว่าใช้โอกาสนี้แหละค่ะ ใช้โอกาสที่ตัวตัวคุณเป็นคนที่มีความเมตตาง่ายๆสบายๆตรงนี้แหละค่ะ เขาจะเอาเปรียบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรา คุณดูคนออก คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบเราได้ ถ้าคุณจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครให้คุณทำสัญญา ถ้าไม่ ถ้าคุณไม่อยากทำสัญญา คุณก็ลงทุนทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เป็นผู้นำนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ เป็นผู้นำองค์กร คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คุณจะร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีเลยนะคะ บางคนบางท่าน เอาล่ะค่ะ น้องนางจะมาดูพลังงานเพิ่มเติมให้กับคุณจากไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าณปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณเป็นอย่างไร คิดมาก คิดกังวลว่าคุณอยู่ดีสบายหรือเปล่านะคะ มาดูค่ะ มาดูพลังงาน มาดูนะคะ สักสามใบ ว่าคุณได้ไพ่ The Strength ค่ะ อืม สุดยอด แล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกว้าสุดยอด แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ชาวธาตุน้ำนะคะ มันเนี่ย พลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่แข็งแกร่ง แข็งแรงนะคะ อึดถึกทนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็แข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนดังผู้ชายนะคะ คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ใครที่จะมารัดเอาเปรียบคุณเนี่ยไม่ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่พึ่งพาอาศัยใครนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เก่งนะคะ เก่งขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายาม แล้วก็อดทนอดกลั้น เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมาย ความรู้ของคุณเนี่ยไม่เขาเรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นะ เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วด้วยนะคะ เป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่สามารถพูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ด้วย สามารถทำให้คนเขาที่กำลังจะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะคะ หรือว่าคนไม่ คนไม่กินเส้นกันนะคะ ปองดองกันได้นะคะ คุณเนี่ยเก่งนะคะ คุณมีเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยมีความสามารถรอบด้าน เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวย สวยมีเสน่ห์ ดึงดูดทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ขยันขันแข็ง มีความมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็มีความเป็นผู้นำ คุณน่ะ ตัวคุณนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ คุณก็จะมีลูกน้องบริวารเนี่ยมากมาย ให้ความเคารพนับถือคุณนะคะ อยู่ใต้อำนาจคุณ คุณก็จะไม่เอารัดเอาเปรียบเขา คุณน่ะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ ใช้เงินเก่ง แล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดี มันก็เป็นธรรมดานะคะ ใช้เงินเก่ง เราก็ต้องหาเก่งนะคะ ตัวคุณเนี่ยไม่แต่งงานก็ได้นะคะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถ ถึงคุณไม่แต่งงาน คุณก็มีเงิน มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณหาได้ด้วยตัวเอง คุณจะไม่ไปพึ่งพาอาศัยใคร เพราะว่าตัวคุณนะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยตัวเอง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น เก่งสุดยอดนะคะ คุณจะหามาทุกวิธีนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะผิดกติกาก็ช่างนะคะ คุณสามารถทำอะไรแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันได้นะคะ ตัวคุณเก่งมากๆนะคะ และในเวลานี้นะคะ ตัวคุณก็มีความสุขมากเลยนะคะ คุณนะคะ มีความสุขมากๆ และตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนี่เห็นไหมคะเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวดี หรือว่าในเวลานี้คุณได้รับข่าวดีแล้วก็เป็นได้นะคะเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวดีทางไกลเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ว้าวสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวดีทางไกล หรือว่ามิตรภาพดีๆทางไกลเนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาพร้อมกับข่าวดีข้อเสนอดีๆ โอกาสดีๆมามอบให้กับคุณ หรือว่าเขาอาจจะ นำเงินนำทองหรือว่ามาชวนคุณทำธุรกิจกิจการอย่างนี้ได้หมดนะคะนี่เห็นไหมคุณกำลังจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆสิ่งใหญ่ๆเข้ามานะคะเนี่ยน้องนางยินดีด้วยนะคะ และตัวคุณเนี่ยนะคะ จะได้ทำ ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองฝันเนี่ยเห็นไหม ตัวคุณตอนนี้นะคะกำลัง ออกเดินทางไล่ล่าตามหาความฝันของตัวเองเนี่ยแล้วคุณจะทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมคะคุณจะได้รับโอกาสดีสิ่งดีๆเข้ามา เนี่ยเห็นไหมพอเพียงแค่เราลงมือทำเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะคะความหวังความหรือว่าความฝันเนี่ยคุณอาจจะคิดมานานแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะคุณได้ลงมือไล่ล่า ออกแล้วนะคะออกหาความฝันของตัวเองแล้วนะคะสิ่งที่ตัวเองต้องการคุณพยายามต่อไปนะคะเนี่ยเห็นไหม ขอเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจน้องนางเชื่อค่ะว่าคุณทำได้นะคะพลังงานสุดยอดมากๆนะคะ สุดยอดมากๆนะคะเป็นคนเก่งไม่พอนะคะแล้วก็เป็นคนที่อดทนอดกลั้นด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคตัวคุณนะคะเห็นไหมคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบ นะคะมาดูค่ะ มาดูว่าเพราะคุณนะคะเป็นคนไม่เหมือนใครนี่เองนะคะถึงทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามารุมรักคุณมาดูว่า คุณเป็นคนไม่เหมือนใครยังไงนะคะ คุณเป็นคนยังไงนะคะทำไมทุกคนเนี่ยเขาถึงมารุมรักคุณนะคะ คุณ แรก ตัวคุณนะคะอันดับแรกนะคะไม่เหมือน ตัวคุณนะคะ เป็นคนยังไงนะคะ ทำไมนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาถึงมารุมรักคุณนะคะเพราะว่าคุณเน่ะเป็นคนไม่เหมือนใคร นะคะนี่เองนะคะมาดูนะคะอันดับแรกตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะนี่เห็นไหมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะเป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ให้ความอบอุ่น ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่จมอยู่กับปัญหานะคะ ไม่จมอยู่กับปัญหานะคะพอมีปัญหาอุปสรรคคุณก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆ ความสูญเสียความทุกข์ทรมานใจคุณก็สามารถตัดจบหรือว่าผ่านพ้นแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะเนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นบางคนนะคะเนี่ยแต่ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาก็จะฟูมฟายหรือว่าจมปักอยู่กับ สิ่งนั้น โดยที่ออกไม่ได้นะคะแต่คุณไม่นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆความสูญเสียความทุกข์ทรมานใจคุณก็จะเสียใจไม่นานและคุณก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้แถมตัวคุณเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าคนอื่นเจอแบบนี้คุณก็จะเป็นคนที่ไปปลอบใจหรือว่าให้หาทางออกให้กับพวกเขาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะคะ และตัวคุณก็เป็นคนที่มีความมุมานะนะคะเป็นคนที่มีความมุมานะ มุทะลุดุดันแล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรค มีความพยายามเป็นเลิศนะคะถ้าคุณตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมคะคุณก็จะสามารถทำได้หรือว่าสามารถ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณก็จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจของคุณเห็นไหมคะถึงแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรค คุณก็ไม่หวั่น นะคะคุณพร้อมลุยพร้อมสู้เห็นไหมจนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนี่เห็นไหมคะ เนี่ยจนตัวเองประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะคะเห็นไหมคุณน่ะตัวคุณเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่มีเงินมีทองเข้ามาอยู่ตลอดเวลา พอคุณมีเงินมีทองนะคะคุณก็ ไม่ใช่ว่าคุณจะตะหนีขี้เหนียวนะคะคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างนะคะ และตัวคุณก็เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่โชคดีมากโชคดีในเรื่องการเงินการทองนะคะเนี่ยแล้วก็มีนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงมากๆนะคะเนี่ยเห็นไหม เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงให้ความสุข แก่เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรผู้คนรอบข้างนะคะ เห็นไหม พอคุณมีเงินมีทองแล้วคุณก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ กัลยาณมิตรนะคะช่วยเหลือพวกเขาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมีแล้วคุณเนี่ยก็จะเก็บไว้คนเดียวไม่ใช่นะคะคุณมีแล้วคุณแบ่งปัน เห็นไหมคะและผู้คนรอบข้างหรือว่ากัลยาณมิตรเพื่อนฝูง หรือว่าลูกน้องบริวารเนี่ยเขาก็รักคุณนะคะ และตัวคุณก็เป็นคนที่ balance ตัวเองได้ดีมากๆนะคะเป็นคนที่มีความ เรียก balance สมดุลนะคะในทุกๆเรื่องบริหารหรือว่า balance ทุกเรื่องได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแม้กระทั่งการดำรงชีวิตของคุณในแต่ละวันคุณน่ะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีหรือว่าปฏิบัติตน ตัวที่ดีให้กับผู้คนรอบข้างได้ด้วยนะคะ เนี่ยสุดยอดมากๆเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นผู้นำนะคะเป็นคนที่ผ่านอะไรมามากมาย เห็นไหมเป็นผู้นำมีเขาเรียกว่า มีความเป็นตัวแม่นะคะในตัวนี่เห็นไหมคะ มีความเป็นผู้นำผ่านอะไรมามากมายเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีคล่องแคล่วว่องไวแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจดีมีความเมตตานี่เห็นไหมคะรักพวกรักพ้องรักลูกน้องบริวารเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครอบครัวให้กับผู้คนรอบข้าง นี่เห็นไหม มีหน้านะคะผู้คนรอบข้างถึงรุมรักคุณนะคะ ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวนะคะมีความ คุณมีความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของคุณนะคะการเงินการทองแม้กระทั่งครอบครัวของคุณนะคะก็เป็นคนที่มีความมั่นคงหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะเห็นไหมเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะคะการงานก็ดีการเงินก็ดีนะคะ เนี่ย เนี่ย ไพ่ใบนี้ออกมา confirm นะคะว่า ตัวคุณและตัวคุณก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะเห็นไหมเป็นคนที่ ไพ่ใบนี้ออกมา confirm ว่าตัวคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่ปฏิบัติตนดี เขาเรียกว่าครองตนอยู่ในศีลห้าไม่ทำผิดศีลผิดธรรมนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าตื่นรู้แล้วนะคะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วเป็นคนที่พบสัจธรรมในชีวิตนะคะเป็นคนที่รู้ว่า ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิแบบนี้ได้นะคะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ อ่าเป็นคนที่ครองตนอยู่ในศีลห้า นะคะ ก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยนะคะหรือว่าผู้คนรอบข้างเนี่ยเขาชื่นชมแล้วก็รักคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าคน ที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะเขาจะไม่ทำเขาจะไม่ทำผิดศีลผิดธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ เขาเรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไม่ไปพูดใส่ร้ายป้ายสีใครมีแต่ความเมตตามีแต่ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเห็นไหมคะ เนี่ย และตัวคุณนะคะก็เป็นคนที่มีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยเขาก็จะให้ ความสุขแก่คุณคุณนะให้ความสุขแก่คนอื่นได้ นะคะและคุณก็จะได้รับความสุขนั้นกลับกลับคืนมานะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม คุณนะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหมคะเพราะคุณนะคะไม่เหมือน เพราะคุณเน่ยเป็นคนไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ ถึงทำให้ทุกคนเนี่ยรุมรักคุณนะคะ มันก็เป็นอย่างที่หัวหัวข้อนะคะหัวข้อคลิปของเราในวันนี้ ตัวคุณเป็นคนจิตใจดีโอบอ้อมอารีแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนหรือว่าใครมีปัญหาอะไรคุณช่วยเหลือหมดนะคะคุณไม่แบ่งชั้นวรรณะนะคะมันก็เลยทำให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ใกล้คุณรู้จักคุณหรือว่า อยู่ อยู่ใน เขาเรียกว่าอานัตหรือว่าที่เข้ามารู้จักคุณนะคะเขาถึงรุมรักคุณ หรือว่ารวมทั้งคนที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเนี่ยนะคะพอได้พูดคุยกับคุณเนี่ยเขาก็รักคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนี่เองคุณอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วนะคะพูดคุยแล้วสนุกสนาน พูดแล้วเรียกว่าเป็นคนที่มีมุมมองความคิดที่กว้างไกลเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะเป็นคนที่ไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ไปเปรียบเทียบใครนะคะไม่ไปเปรียบเทียบ หรือว่าเขาเรียกว่าไม่ไปจี้ปมคนอื่นอย่างนี้นะคะ ตัวคุณก็จะเป็นคนแบบนี้ให้เขาเรียกว่าให้ความเสมอภาคกับทุกคนนะคะเอามาดูนะคะน้องนางจะไพ่ชุดนี้สรุปให้นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณนะคะ มาดู ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ จากนี้ไปเนี่ยชีวิตคุณน่ะจะประสบความสำเร็จมาก นะคะมากๆเลยคุณจะมีอำนาจคุณจะมีบารมี จะมีลูกน้องบริวารมากมายนะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณ ตัวคุณคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะไพ่บอกเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงเราเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ นะคะ เพราะความ ที่ตัวคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะคะเห็นไหมและจากนี้ไปนะคะตัวคุณนะคะ จะมีเงินเก็บมากมายและนะคะเห็นไหม จากนี้ไปเนี่ยนะคะตัวคุณเนี่ยก็จะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเงินเก็บมากมาย อีกในหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ เป็นหูเราเรียกว่าเป็นคนที่รักห่วงแล้วก็ ห่วงใยทุกคนรอบข้างนะคะคุณนะคะให้ความช่วยเหลือ ผู้คนรอบข้าง พูดง่ายๆก็คือคุณยิ่งให้ยิ่งได้นะคะคุณให้อะไรไปคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะแบบนั้นนะคะ จากนี้ไปเนี่ยตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่าคุณนะจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูแลใจใส่ตัวเองมากขึ้นการการทองคุณก็จะดีคุณจะมีเงินเก็บมากมายนะคะ เห็นไหม คุณจะมีความสุขเนี่ยเห็นไหมคะคุณจะมีความสุข ความสุขความอุดมสมบูรณ์หรือบางคนบางท่านเนี่ยนะคะคุณอาจจะได้เจอ เพื่อนเก่านะคะคนเก่าๆที่คุณได้จากมาบางคนบางท่านเนี่ยนะคะคุณอาจจะได้เจอคู่หูต่างวัยอ่าอย่างเงี้ย คู่หูต่างวัยนะคะ คบไว้นะคะเผื่อว่าจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะคะถ้าไม่มีก็ดีไป นะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะคบไว้ ถ้ามีก็ดีไปนะคะนะและและจากนี้ไปเนี่ยชีวิตคุณบางคนบางท่านก็จะได้กลับไปในสถานที่เก่าๆคุณอาจจะได้กลับไปในกลับไปบ้านเก่าของคุณอย่างนี้นะคะถ้าคุณย้ายบ้าน และสรุปสุดท้ายนะคะคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินการทองนี่เห็นไหมคะ จบแล้วนะคะการเงินการทองของคุณนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะมีปัญหามากมายนะคะ และจากนี้ไปเนี่ยนะคะจบแล้วนะคะนี่เห็นไหมคุณจะจบกับปัญหาการเงินการทองไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคในไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่ สิบดาบนะคะเนี่ยเห็นไหม จบแล้วนะคะ จบกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการเงินการทองการงาน ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาอุปสรรค การดำรงชีวิตของคุณในแต่ละวัน น้องนางยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณเป็นอิสระแล้วนะคะ จากนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ คุณจะมีเงินเก็บมากมายไว้กินในยามแก่เฒ่านะคะ คุณทำอะไรจากนี้ไปเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จขอเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจ มีความพยายามนะคะ ความฝันหรือว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยจะเป็นจริง แล้วก็จะประสบความสำเร็จมากมายกว่านี้นะคะ น้องนางยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ น้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะต่อสู้กับปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปด้วยกัน และเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดทั้งเพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจ น้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และก่อนจากกันในวันนี้ น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่ง แล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง เพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนาง ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม คือกำลังใจของน้องนางนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ